สวัสดีค่ะ ทำไมวัยรุ่นถึงมีไอดอล เคยสงสัยกับเรื่องนี้กันไหมคะ บางบ้านเนี่ยก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะว่า เอ๊ะ ทำไมเด็กวัยรุ่นถึงต้องมีไอดอลเนาะ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่สายที่แบบว่า ชอบความแบบใกล้ชิดชอบแบบความแบบมีวัฒนธรรมของตัวเอง มีรากวัฒนธรรมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพอเห็นลูกๆไป กรี๊ดกราดศิลปินต่างชาติก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลูกทำไมลูกถึงเป็นอย่างนั้น รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกเหนื่อยใจอึดอัดใจกังวลใจขึ้นมามากมาย แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกจะเลือกไอดอลได้ดีไหม ไม่รู้ว่าลูกจะเลือกได้ถูกไหมใช่ไหมคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะแบบว่า ฉันเป็นพ่อแม่ยุคใหม่แล้วก็กัดฟันว่าฉันต้องยอมรับได้ว่าลูกอะไปดูคอนเสิร์ตแต่ว่ากลับดึกมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆก็ไม่รู้สึกสบายใจขนาดนั้นเนาะ เรามาค้นหาสาเหตุกันนะคะว่าเอ๊ะแท้จริงแล้วเนี่ยทำไมเด็กวัยรุ่นถึงต้องมีไอดอล เนาะ นีน่าเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยแบบว่า มีไอดอลมาก่อนเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะไปเก็บหนังสือของตัวเองที่เป็นแบบ ศิลปินไอดอลที่ตนเองชื่นชอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโอเค นี่ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเนาะแล้วก็ไม่ได้จะมีไอดอลคนเดียวหรือว่าคนนั้นน่ะตลอดไปหรือว่าเสมอไปสวัสดีจุนเวย <laughs> ฮัลโหลจุนเวย นะคะซึ่งจริงๆอ่ะการที่เขามีไอดอลมันก็มีสาเหตุเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้รู้จากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความสบายใจขึ้นเวลาเห็นเขาดูศิลปินเกาหลีศิลปินญี่ปุ่นศิลปินต่างประเทศทั้งวันฟังเพลงต่างประเทศทั้งวันอยากจะไปคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะในเชิงของการพัฒนาเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นั่นก็คือ การที่เขามีศิลปินหรือว่าใครที่เป็น role model ให้กับเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาอ่ะลึกๆเขาต้องการที่จะพัฒนาบุคลิกภาพบางอย่างนะคะซึ่งมันก็อาจจะซ่อนอยู่ในตัวไอดอลคนนั้นแหละบางทีคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วก็คนนี้ไม่ดีเลยไม่ถูกใจทำไมมันน่าหงุดหงิดไม่ชอบเลยไม่ถูกจริตอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอให้คุณพ่อคุณแม่ลองเบรกตัวเองดูก่อนนะคะยังไม่แนะนำให้ไป พูดคอมเมนต์เกี่ยวกับสิ่งที่ลูกชอบเพราะว่าจริงๆอ่ะมันคือเขากำลังพัฒนาบุคลิกภาพบางอย่างเขากำลังเห็นคุณสมบัติพิเศษบางอย่างในตัวไอดอลคนนั้นเนาะ ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่จะช่วยลูกได้เนี่ยลองเป็นวิธีการที่ว่าลองถามเขาดูว่าเฮ้ยดาราคนนี้เนี่ยถึงแม้ในใจจะรู้สึกร้อนๆไม่แน่ใจกังวลนะคะแต่ว่าก็ลองถามเขาดูว่าเหตุผลที่ลูกชอบคนนี้เพราะอะไรหรอเขาเต้นเก่งหรอเขาร้องเพลงเพราะหรอหรือเขาพูดเพราะหรือว่าเขาแต่งตัวมีสไตล์ดีเขามีเอกลักษณ์ดีเขาจริงใจดีเขาเป็นธรรมชาติดีอะไรเหล่านี้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถสะท้อน พฤติกรรมหรือว่าเอกลักษณ์เหล่านี้ให้กับเขาได้เนี่ยเด็กๆอ่ะเขาก็จะรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะก็ไม่เกิดความแบบสับสนต่อต้านตัวเองว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องชอบคนนี้เอ๊ะตกลงบุคลิกภาพที่ฉันจะเลือกมันดีหรือไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็จะเก็บบุคลิกภาพเหล่านั้นอ่ะย้อนกลับมาให้กลายเป็นบุคลิกภาพของตัวเอง ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่กำลังพัฒนาเอกลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้นเขาต้องการที่จะเห็นคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยให้ชัดมากขึ้นนะคะยิ่งเขาเห็นชัดมากเท่าไหร่เขาก็จะเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมีความรู้สึกว่าฉันมีคุณค่ามีความรู้สึกว่าฉันโดดเด่นแล้วก็เวลาที่จะเข้าสังคมเนี่ยก็จะรู้สึกมั่นใจแล้วก็เลือกที่จะใช้คุณสมบัติพิเศษหรือว่าบุคลิกภาพพิเศษเนี่ยในการเข้าสังคมไม่ไปใช้ สิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือว่าวิธีการที่ไม่เหมาะสมในการเข้าสังคมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในอีกทางนึงเนาะอันนี้ก็นีน่าก็เอาข้อมูลอ้างอิงมาจากทฤษฎี ของคุณอีริก เอริกสันนะคะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์สังคมเนาะ ก็ มีชื่อว่า Psychology Development โอเคไม่เป็นไรเลย นั่นแหละแต่ว่าเป็นของคุณอีริก เอริกสันนะคะ ใช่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 เป็นของคุณอีริก เอริกสันเขาก็ได้พูดเอาไว้ซึ่งคนน่ะก็จะสามารถพัฒนาไปได้2ทางนะคะนั่นก็คือมีเอกลักษณ์เนาะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวการที่เขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกชัดเจนหรือว่าโดดเด่นกับเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะกลายเป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวได้เลยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเขาเนี่ยมีไอดอลอะไรก็ลองฟังเขาดูว่าเขาชื่นชอบเรื่องอะไรเขาชื่นชมเขาประทับใจไอดอลคนนั้นเพราะอะไรนะคะสวัสดีค่ะพี่นนนี่ ค่ะขอบคุณค่ะพี่นนนี่ <laughs> ใช่ใช่พี่นนนี่ก็คงจะเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีลูกๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวพอแบบวัยรุ่นก็อาจจะแบบมีความกังวลว่าเฮ้ยลูกมีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแล้ว ลูกจะห่างจากเรามากขึ้นไหมลูกจะติดเพื่อนไหมหรือว่า ลูกจะมีดาราเกาหลีแบบว่า <laughs> ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมนอนไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าเป็นในกรณีแบบนั้นอ่ะก็เราก็มาใช้วิธีการพูดคุยใน เทคนิคพิเศษสำหรับวัยรุ่นเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความที่ต้องการที่จะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากขึ้นอยากที่จะเป็นตัวเองอยากคิดเองอยากทำเองอยากที่จะรู้ว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจนโตเมื่อเขาเอามาลงมือทำเมื่อเขาเอามาลงมือทดสอบเนี่ยมันจริงไม่จริงยังไงเนาะเขาก็จะแบบอยากลองผิดลองถูกดังนั้นวิธีการคุยเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปอาจจะต้องคุยเหมือนเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากที่จะมีตัวตนชัดเจนเนาะถ้าเราไปสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าพี่นนนี่ลองฟังอยู่เนี่ยสมัยพี่นนนี่มีไหมคะไอดอล <laughs> มีไอดอลยุคพี่นนนี่ไหมคะ แต่จริงๆคนทุกคนก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีไอดอลเนาะคืออย่างบางคนอ่ะเขารู้สึกว่าเขาแบบภาคภูมิใจในตัวเองแล้วแล้วก็พัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วในบุคลิกภาพของเขาแล้วก็แบบชัดเจนในความเป็นตัวตนเขาก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะ มีไอดอลก็เป็นไปได้นะคะ ข้อมูลดีเลยค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนที่นีน่าแบบเป็นช่วงที่เหมือนเลยวัยรุ่นขึ้นมาแล้วก็มองย้อนกลับไปแรกๆอ่ะนีน่าก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไมแบบเขาต้องมีไอดอลกันแบบเยอะมากแล้วก็แบบคลั่งมากบางคนแบบทำผมตามบางคนแบบตัด แต่งหน้าตามแต่งตัวตามทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเนาะนั่นก็เป็นเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยกำลังพัฒนาบุคลิกภาพกำลังพัฒนาเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น ตอนประถมมีครูเป็นไอดอลค่ะโอ้ดีดีดีโอ้ใช่แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าเด็กๆเนี่ยสามารถแบบใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือว่าญาติญาติได้เนี่ยแล้วเขาเนี่ยเลือกที่จะมีคุณครูเป็นไอดอลโอ้พูดแล้วขนลุกเลยเลือกที่จะมีคุณครูเป็นไอดอลนะคะหรือว่าเลือกที่จะให้ญาติเป็นไอดอลเลือกคนดีๆเป็นไอดอลเนี่ยก็จะทำให้ มันค่อนข้างที่จะใกล้ชิดอะกับไอดอลคนนั้นแล้วก็สามารถที่จะปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างสมมติถ้าแบบมีคุณครูเป็นไอดอลเนี่ยเด็กๆคนนั้นก็จะแบบว่า สามารถถามได้ว่าโอเคอะไรดีอะไรไม่ดี คุณครูมีอะไรแนะนำไหมคุณครูก็เป็นอะไรที่แบบว่าเมตตาเนาะก็จะบอกแต่สิ่งดีๆแล้วก็เลือกแต่สิ่งดีๆให้ก็จะทำให้ บุคลิกภาพเนี่ยก็จะแบบ นอกจากจะมีความโดดเด่นเป็นตัวเองแล้วก็จะมีความแบบเป็นคนดีด้วยอะ <laughs> คนที่แบบมีคุณครูเป็นไอดอลเนาะ ตอนนี้มีโค้ชใหม่เป็นไอดอลค่ะใช่ใช่ตอนนี้น่าก็มีโค้ชใหม่เป็นไอดอลเหมือนกันเพราะว่าพอสังเกตตัวเองแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองต้องการพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับ finance หรือว่า money เนาะคือเราแบบถ้าเราพัฒนามาแบบรู้จักคำว่าแบบ wheel of life อย่างเงี้ยคือวงล้อแห่งชีวิตเนาะก่อนหน้านี้ก็พัฒนาแบบจริงจังมากในเรื่องของแบบ spiritual จิตวิญญาณความสัมพันธ์เรื่องแบบสิ่งแวดล้อมเนาะจัดบ้านก่อนหน้านี้ก็มีคอนมาริ <laughs> มาริคอนโดเป็นไอดอลนะคะก็จัดบ้านแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขามีความถนัดด้านนี้เราก็เลือกเขาเป็นไอดอลเพราะว่าเราอยากที่จะพัฒนาบุคลิกภาพด้านนี้แล้วพอช่วงเนี้ยอยากจะมาพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้นเนาะเราก็เลือกโค้ชที่ถูกจริตกับเราเนาะ ซึ่งบางทีอ่ะการที่เราเลือกไอดอลของเราบางที คนรอบข้างก็อาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่าถูกจริต หรือไม่ถูกจริตก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นบุคลิกภาพบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันยิ่งเราชอบใครมากๆเนี่ยหมายความว่าเรามีคุณสมบัตินั้นน่ะเช่นกันในตัวแล้วก็ถ้าเราไม่ชอบใครมากๆแสดงว่าเราก็มีคุณสมบัตินั้นเช่นกันแต่ว่าเราต่อต้านมันอย่างรุนแรงมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับไปอ่ะกับเรื่องของวัยรุ่นอ่ะก็เช่นเดียวกันถ้าวันหนึ่งเขาเลือกไอดอลบางคนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ไม่ถูกจริตเลยไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะลองคุยกับเขาดูว่าลูกชอบเขาเพราะอะไรอะไรเงี้ยแม่ไม่ค่อยเห็นด้วย <laughs> แต่ก็อย่าไปขวางเขานะคะก็ให้เขาได้เลือกของเขาเองเพราะว่าคงมีคุณสมบัติบางอย่างแหละที่เขาอยากจะพัฒนาออกมาให้เต็มที่เนาะ ค่ะ โอเคนมัสการค่ะพระอาจารย์โหนวันนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องวัยรุ่นค่ะมีสามเณรองค์ไหนที่แบบเป็นวัยรุ่นไหมคะ <laughs> เนาะโอเควันนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาแบ่งปันข้อมูลใหม่ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปแล้วขอบคุณพี่นนนี่ที่มานั่งดูแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไม่ปิด